สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ป้าควรสิพามาเฮ็ดส้มตอนปลาชะโดอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ปลาชะโดมาเฮ็ดส้มตอนเนาะค่ะพี่น้อง ส้มชิ้น อันนี้ก็คือเฮา ขอดเกล็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้องขอดเกล็ดแล้วเฮาก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆเนาะค่ะเนาะ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วเฮาก็ล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำให้สะอาดแล้วเฮาก็เอานำไป แช่น้ำเข้าก่อนเนาะค่ะพี่น้องขั้นตอนแรก แช่น้ำเข้าแล้วเฮาจั่งค่อย นำไปหมักเกลือประมาณ15นาทีเนาะค่ะพี่น้องเฮาจั่งค่อยปรุงรสขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือขั้นตอน หั่นเนื้อปลาเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปก็คือขั้นตอนล้างสะอาดแล้วก็ แช่น้ำเข้า1ชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้อง แช่น้ำเข้า1ชั่วโมงแล้วเฮาก็นำมาหมักเกลือประมาณ15นาทีเนาะค่ะพี่น้อง เฮาจั่งค่อยปรุงรสเนาะค่ะเนาะ วิธีทำส้มปลาชะโดชิ้นเนาะค่ะพี่น้อง ขั้นตอน หมักเกลือเนาะค่ะพี่น้องหมักเกลือ แช่น้ำเข้าก็บ่ได้ อันนี้มื้อนี้ ขั้นตอนหมักเกลือจ้ะพี่น้อง หมักเกลือทิ้งไว้15นาทีเนาะค่ะพี่น้อง สูตรนี้ เฮาจั่งค่อยมา ใส่กระเทียมใส่ข้าวขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือขั้นตอน หมักเกลือเนาะจ้ะพี่น้องเอาออกจากน้ำเข้าแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาออกจาก หมักเกลือแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องได้15นาทีผ่านไป เฮาก็มาใส่กระเทียมกับข้าวลงเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือเป็น เห็ดปลาส้มชิ้นปลาส้มตอนเนาะจ้ะพี่น้อง เนื้อขาวใสแข็งปึ๊กเลยพี่น้อง สูตรอร่อยจ้ะพี่น้องสูตรนี้อร่อยแน่ อันนี้ปลาส้มชิ้นเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ตัวเดียว2 กิโล กับแพ็คขายเป็นถุงถุงละ20 บาท2ชิ้น20 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าชิ้นน้อยก็3ชิ้น ไว้ทอดก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ดีจ้ะพี่น้อง ถ้า ผู้ใดมีปลา บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกินเนาะค่ะเนาะกลับมาเบิ่งสูตรป้าควรเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดส้มตอน ขั้นตอนใส่ข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดส้มตอนเฮ็ดไว้กินเนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าอยากทำขายก็ขายได้เนาะจ้ะพี่น้อง สูตรนี้ ปลาส้มชะโด เฮาบ่มีปลาชะโด เฮาอยากเฮ็ดปลาตะเพียน ปลานิล อีหยังจั่งซี้ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ก็นวดให้มันได้ที่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็แพ็คถุงขาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของป้าควรคนรักเกษตรคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ป้าควรก็สิมีหลายๆแนว มาฝากตอนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ ช่องป้าควรก็สิมีสวนมันแซงแหน่ ทำอาหารแหน่ หาปูหาปลา หากินแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะพี่น้อง บ้านไกลห้วยไกลหนองไกลมูลเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง คนแล้วเฮาก็นำแพ็คใส่ถุงพร้อมขายเนาะจ้ะพี่น้อง นี่คือขั้นตอนแพ็คใส่ถุงเนาะจ้ะพี่น้อง ถุงละ 20 บาทจ้ะพี่น้อง มีคนซื้อก็ขาย บ่มีคนซื้อก็กินจ้ะพี่น้อง ขายอยู่เฮือนมื้อนี้ นี่หน้าคนเฮ็ด <laughs> สาวตุ๊ก แพ็คใส่ถุง สองชิ้นก็มี สามชิ้นก็มีเนาะจ้ะพี่น้อง ปลา 2 กิโลจ้ะพี่น้อง สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ถุงแล้ว ทอดกินหอมค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ป้าควรก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดส้มปลาตอนเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีจ้า